นี่ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับตอนนี้เรามาถึงที่เราจะจัด คอนเสิร์ตวันที่สามสิบเอ็ดก็คือเป็นคอนเสิร์ต อี พี ประมาณ นัก อี พี หกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับ นะก็เป็นถือว่าเป็นโรงละครก็แล้วกันคล้ายๆโรงหนังแต่ว่าเป็นโรงละครที่ น้องๆในมขหรืออะไรเนี่ย นะครับจัดการแสดง ต่างๆอยู่ในนี้นะครับที่นี่เข้ากันเลยอยากเปลี่ยนแพลตฟอร์ม นะที่ค่อนข้างที่จะดูที่ มันก็ค่อนข้างมีระดับแล้วเนาะแล้วค่าเช่าก็เอาเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าดูแล้วสวยงามอะไรอย่างนี้ ก็คือแต่รอบนี้ยังจะไม่ได้เปิดให้ใครมานั่งนะก็คือจะขายบัตรออนไลน์แต่รอบต่อไปไม่แน่นะครับทุกคนอืมอันนี้คือด้านล่างเวทีนะทีนี้เรามาดูห้อง control นะห้อง control ก็จะอยู่ข้างบน ตัวนี้สิเป็นห้อง control ห้อง mix นะครับห้อง sound engineer จะอยู่นี่ หัวพุ่มต่างๆอยู่ตรงนี้ก็คือ ห้องสีแนมลงไปเห็นนักแสดงอยู่พูนไกลๆอยู่เหลือบๆนะครับก็จะเป็นห้องอย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนข้างล่างว่าเราจะ เสริมเติมแต่งกันยังไงนะครับเดี๋ยวห้องยางไปเบิ่งพี่น้องด้านล่างนะครับพี่น้องนี่ ชั้นมันจะมีอยู่สองชั้นเนาะ นี่ นะครับโซนโซนข้างบนสุด นะ กล่องสีม่วงนิดนึง <laughs> แล้วก็โซนด้านล่างนะครับ แล้วก็โซนนักแสดงก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับเรามาดูหน้างานกันว่าเออวันเนี้ย ตรงนี้จะเหมาะยังไงแล้วจะทำยังไงรูปแบบเดี๋ยวไปเบิ่งเวทีกันว่าข้างล่างกับข้างหลังเป็นแบบไหนปะ นะครับตามมาพี่น้อง ก็คืออันนี้เป็นคำสั่งด่วนๆของบอสนะครับว่าเออ เราต้องการเปลี่ยน รูปแบบแล้วก็ active ขึ้นไปเพื่อ ให้สมกับราคาเงิน ที่ เอฟ ซี นะครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา เราอาจจะมีการละเล่น ต่างๆที่แปลกได้แหวกแนวออกไปอะไรอย่างนี้ นะแล้วก็จะมาดูกัน นะส่วนรูปแบบเวทีนะ ทีนี้ด้านล่างนะครับคันเท่าแนมจากหน้าเวทีขึ้นไปข้างเดินข้างบนจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ ที่นี่เข้าไปเบิ่งเทิงๆกันพี่น้องมาถึงนะโถงเวทีโถงไฟต่างๆนะครับพี่น้องอันนี้คือส่วนเวทีนะ ข้างๆอะไรนี่คือเปิดได้หมดนะครับ นี่ด้านหลังเราจะปิดผ้าม่านตรงนี้ด้วยนะ โถงแต่งตัวนะครับมาเบิ่งพี่น้อง โซนนี่เป็นโซนของเฮาเบิดก็คือด้านหลัง นี่ครับนี่เป็นเป็นโซนแต่งตัวทั้งหมดด้านหลัง นะครับนี่อันนี้เมนบอร์ดไฟ นะ ด้านหลังใช่ทั้งหมดเลย นะข้างบนอีกนะครับทั้งหมดนี้ก็คือบอสแก ค่อนข้างที่อยากให้น้องๆทำให้น้องๆทุกคนแบบ สบายๆเวลาเราทำงาน จะไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรมากมาย เนาะ ตรงนี้จะเป็นที่แต่งตัว นะครับสำหรับศิลปินไม่ว่าจะเป็นรับเชิญหรือสปีของบอสเองนะครับเบิ้งเยอะเลยพี่น้อง นี่ นะนี่ นี่ไงนี่ห้องแต่งตัวเลยพี่น้อง แบบเลิศหรูอลังการ นะครับนี่ เบิ้งนี่แหละห้องแต่งตัว ก็คือฮารุฮาราอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่สิทะลุมาพี่ ก็จะเป็นห้องที่ออกไปสู่ด้านนอกได้อีกนะครับ อืม ก็สวยงาม นะ มีล็อกเก็ต เพื่อ ให้เก็บสิ่งเก็บของ นี่ครับอันนี้จะเป็นด้านบน เห็นไหมครับด้านบน ด้านบนแต่ว่าเป็นหลังเวที นะนี่ นะครับ นี่คือการพัฒนา อย่างต่อเนื่อง ที่ไม่หยุดหย่อนนะพี่น้องเนาะ เราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นสมกับ เม็ดเงินน้ำเงินที่ เอฟ ซี แม่แม่พี่ๆ ได้ จ่ายและเข้ามาชม ให้คุ้มค่ามากที่สุด แล้วก็ การทำงาน ที่ค่อนข้างจะสบายขึ้น นะง่ายขึ้นสำหรับ น้องๆที่ทำงานกับเรา นะครับ ให้มีความเป็นอยู่แบบที่ ชิวๆขึ้นโดยที่แบบว่า ไม่เหน็ดเหนื่อยอะไรมากมายนะพี่น้องเนาะ เอา นี่แหละครับพี่น้อง ตามนี้เลยเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวรอชม อี พี ที่หกนี้ วันที่สามสิบเอ็ด ส่วนบัตรหน้างานเดี๋ยวค่อยว่ากันผมส่งข่าวประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมคุยรายละเอียดกับน้องๆ ผู้ดูแลก่อนนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ